ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของนิสัยแล้วก็อัตลักษณ์ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับ หรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง สิบหก กุมภาถึง สิบห้า มีนา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าท่านใดที่รู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้นะครับ เราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน ฉะนั้นถ้าเรารู้ต้นทุนในเรื่องของดวงชะตา เราก็จะรู้ว่าจุดแข็งของเราคือเรื่องอะไร จุดอ่อนของเราคือเรื่องอะไร หรือแม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงในแต่ละวันเนี่ย มันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตัวของเราบ้าง คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กับนิสัยและก็อัตลักษณ์ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับ ตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนของคุณก็คือดาวราหูนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีกุม มันก็คือเรือนของกลางธาตุลมนั่นเองนะครับฉะนั้นลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมก็คือเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆซ้ำๆเป็นคนแปลกในสายตาของคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ เพราะเวลาที่เราคิดในเรื่องใดก็แล้วแต่เราอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น หรือคิดแตกต่างจากคนอื่น แต่เวลาที่ผลลัพธ์มันออกมา มันจะคล้ายๆกับคนอื่น หรือเหมือนกับคนอื่นเลยทีเดียว ฉะนั้นวิธีคิดแตกต่างแต่เป้าหมายกลับเหมือนกันนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ย เจ้าเรือนราหูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบในเรื่องของแสงสว่าง ในเรื่องของเอ่อแสงแดด เพราะว่าเป็นคนที่ กลัวแสงหรือแพ้แสงแต่ถ้าในเวลากลางคืนหรือเวลาอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเนี่ยสลัวสลัวมืดมืดอย่างเงี้ยชอบมากเลยทีเดียวฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในเรือนธาตุลมเนี่ยจะเป็นคนทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวไม่เยินเยอะแต่ความคิดต่างหากที่อาจจะมีความคิดที่แปลกที่คิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นๆนักนะครับที่สำคัญคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเวลาที่มันมีปัญหาสักเรื่องหนึ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณจะรู้วิธีในการแก้ไขหรือในการที่จะเอาตัวรอดได้มีวาทศิลป์มีลักษณะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางคุณก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาและที่สำคัญดาวราหูตัวเนี้ยดูเหมือนเป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยเฉลียวฉลาดแต่ในความเป็นจริงคุณเป็นคนโคตรอัจฉริยะเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นคนอื่นอาจจะมองดูเหมือนคุณเป็นคนประหลาดในสายตาคนอื่นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมจะเป็นคนค่อนข้างจะอินดี้อินดี้คือทำตัวไม่เหมือนใครการแต่งเนื้อแต่งตัวดูเอ่อเป็นเด็กแนวหรือเป็นดูเป็นเอ่อคนที่แปลกประหลาดนะครับฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนี้อาจจะมีจุดแข็งและก็มีจุดอ่อนหรือจุดเสียในดวงชะตาของตนเองแต่จุดแข็งก็เยอะเลยทีเดียวนะครับคุณเป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวไม่เยินเยอะและเป็นคนที่อยู่ติดที่ไม่ได้หรืออยู่เฉยๆไม่ได้ว่างั้นเถอะถึงแม้คุณจะอยู่ในบ้านคุณก็ต้องหาเรื่องหาราวในการทำโน่นทำนี่ทำนั่น ให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้และที่สำคัญเป็นคนนอนหลับนอนดึกมากเลยทีเดียวนะครับบางทีหลังเที่ยงคืนไปแล้วก็ยังยังตาสว่างเลยเพราะคุณจะเป็นคนที่ alert มากในช่วงเวลาโพเพหรือในเวลาดึกดื่นแต่เวลาช่วงเช้าสายบ่ายคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็ตหรือไม่ค่อยจะมีไอเดียความคิดหรือว่าเป็นคนที่ขยันในช่วงนี้สักเท่าไหร่แต่เวลากลางคืนหรือเวลาดึกๆเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ alert มากหรือจะต้องเอ่อทำในช่วงเวลานั้นเพราะคุณเป็นคนที่เอ่อมีเขาเรียกมีความรู้สึกในการที่จะ create ในสิ่งต่างๆถ้ามันเงียบสงบแล้วก็มืดนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมคนภายนอกจะมองคุณเป็นคนที่ความคิดแปลกและก็เหมือนจระเข้ขวางคลองขวางโลกความคิดของคุณจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นไม่ว่าคนอื่นจะมาปรึกษาหารืออะไรกับคุณคุณก็จะมีแนวความคิดเป็นของตัวเองแต่ไม่ใช่หมายความว่าแนวความคิดของคุณจะผิดนะครับเพียงแต่ว่าแนวความคิดอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเท่านั้นเองนะครับคุณเป็นคนที่เวลาหาเงินหาทองได้มาเนี่ยคุณจะรู้จักวิธีใช้คือรู้จักวิธีในการที่จะใช้จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์เซฟให้ให้ให้ดีที่สุดหรือประหยัดให้มากที่สุดอันไหนที่ดูว่าเอ่อเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นคุณก็จะไม่ชอบที่จะใช้สิ่งของเหล่านั้นแต่คุณจะมองหรือมองหรือคิดถึงในเรื่องของความจำเป็นในการที่จะจ่ายเงินสักบาทหรือในการที่จะใช้เงินสักบาท สักสตางค์เนี่ยคุณจะใช้เหตุใช้ผลในการวิเคราะห์และก็แยกแยะมากเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นการเงินของคุณเป็นคนที่การเงินไม่ขาดยังไงมีโอกาสได้เงินได้ทองมานะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเราในเรื่องการเงินจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนถ้าเสียหายก็คือเวลาเราได้มามันก็ต้องมีเรื่องจ่ายอยู่ตลอดเวลาก็เท่านั้นเองนะครับแต่คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมคุณอาจจะต้องมีความสัมพันธ์หรือมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงานคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือไปทำงานในต่างประเทศเลยก็ได้หรือทำงานที่มันมีบริษัทต่างชาติเนี่ยตั้งรกรากในประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกันหรืออาจจะทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการ import export นำเข้าส่งออกนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมความคิดระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลยทีเดียวคิดต่างมุมเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คิดต่างมุมความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณหรือคู่คุณเนี่ยมันจะไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่เพราะคุณก็เป็นคนที่อินดี้มากแล้วก็แฟนคุณก็เป็นคนที่อีโก้มากฉะนั้นมันมี ต่างฝ่ายต่างมีจุดแข็ง ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นการที่จะอ่อนข้อหรือยอมเป็นเรื่องที่ยากมากเลยทีเดียวฉะนั้นการที่คุณมีคู่หรือมีแฟนเป็นคนชาติเดียวกันอาจจะต้องเอ่ออาศัยในเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะการที่คุณเกิดในราศีนี้ถ้าอยากจะมีคู่ที่ยั่งยืนยาวนานมั่นคงสิ่งที่ผมจะแนะนำให้ได้คือสามสิ่งนี้ก็คืออย่าแต่งงานใหญ่อย่าจดทะเบียนสมรสแล้วก็อย่าใช้ชีวิตร่วมกันในทุกๆวันจะดีที่สุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำในสามเรื่องนี้ไม่ได้วันใดวันหนึ่งคุณก็จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเช่นแยกทางกันเลิกกันหย่าร้างขาดจากกันมันจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอเพราะต้นทุนในดวงชะตาของคุณคือความคิดมันสวนทางกันมันก็ ใช้ชีวิตร่วมกันในลักษณะยาวนานไม่ค่อยจะได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคู่แต่ถ้าคุณมีคู่เป็นคนต่างชาติก็กลับกลายเป็นเรื่องดีเลยแต่ถ้ามีคู่เป็นคนไทยอย่างที่ผมบอกทำในสามเงื่อนไขนี้แล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณก็จะยั่งยืนและก็ถาวรเลยทีเดียวนะครับเรามาว่ากันในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นเพศหญิงเนี่ย คุณอาจจะต้องมีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับมดลูก หรือระบบภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรังไข่ช่องคลอด มดลูก อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นไส้เลื่อน เอ่อ เขาเรียกว่าต่อมลูกหมาก อ่า ประมาณนี้ หรือ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ของตนเอง ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีข้อบกพร่องในเรื่องใดเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือมีปัญหาในเรื่องตรงนั้นหรือเปล่า ฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่สิ่งปัญหาเรื่องเหล่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะยืนหยัดเลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เป็นคนดวงแข็งมากๆเลยทีเดียว คือสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ และสามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างยั่งยืนและก็ถาวร ถึงแม้คุณจะมีอาการเจ็บป่วยหรือมีเรื่องผ่าตัดตลอดเวลา แต่นั่นคือวิบากกรรมของคุณ แต่ถ้ามองถึงการใช้ชีวิตบนโลกนี้แล้ว ผมมั่นใจว่าอายุคุณยืนแน่นอน เพราะว่ามีดาวราหู หรือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในดวงชะตาของคุณ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมีความใกล้เคียงกับราศีของคุณมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้เลยนะครับ หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ